สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อ่าผมก็เป็นเอ่อหนูนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ขาหัก ผมก็เลยจะมาโรงพยาบาลที่มีชื่อว่า Pro Hospital นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงพยาบาลเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อ่าอย่าถามว่าทำไมผมเดินได้ถ้าผมขาหักนะครับ ก็อย่าถามเลยดีกว่านะครับ เออดูนั่นเดี๋ยวครับ ตรงนี้เหมือนจะมีหมาป่าด้วยนะครับ ก็เอ่อวัด โอเคครับก็เวียดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปเอ่อหาหาที่รักษากันเลยนะ อ่า ตอนนี้นะครับอ่าผมก็จะไปหา nurse เลยนะครับ ผมก็เจอคนนี้เดี๋ยวผมจะบอกเลย ผมขาหักครับ ผมขาหัก ช่วยผมที Hello what can I help you with I have broken leg ผมขาหักครับ Oh no go waiting bruh ตอนนี้ผมก็จะอ่าเดินไปรอที่ waiting room เลยผมก็ผมเจอด็อกเตอร์เดวิดนะครับแต่ผมจะไปคุยกับเขาด็อกเตอร์เดวิดนะครับ ก็ อ่าสวัสดีครับด็อกเตอร์เดวิด
Oh, hi there.
ผมอ่าผมขอรักษาเอ่อขาหักหน่อยครับ ผมผมขาหักอะครับ ผมรู้สึกไม่ดี เฮ้ย Titan Cameraman
ไปเอาวีลแชร์มา
ผมต้องไปเอา wheelchair เองใช่ปะโอเค
ใช่ เดินไปเอาดูนี่
โอ้โห ก็ว่าท่านผู้ชมบอกก็ว่าอยู่ทำไมชื่อมันชื่อ Pro Hospital ก็คือต้อง pro นะครับไม่งั้นรักษาไม่ได้
ตามมา
แล้วผมก็ต้องเดินตามคุณเดวิดไปนะครับ ก็มี Titan Cameraman ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราอ่าตัดไปตอนที่ผมเดินถึงห้องเลยก็แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามาในห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คุณด็อกเตอร์เดวิด
ผมไม่รู้ มาเป็นหมอครั้งแรกประมาณสักสองวีที่แล้วได้อืม
อ้าว
ไม่ต้องห่วงนะหมอหมอสมัยนี้น่าไว้ใจ อ่า เคย อ่า ผ่าตัดผิดพลาดมาแล้วสิบครั้ง
ฮะ ไม่ Titan Cameraman Titan Cameraman
อยู่ข้างในก็ได้สนุกเลยครับ อย่ากลับมาชาติหน้าให้มึงล็อกประตูไหม
ท่านผู้ชมครับดูดิมันกินอ้ามีหมามากินผม หมามากินผมช่วยด้วยช่วยด้วยมีหมามากินผมครับท่านผู้ชมเออเออ
อืม
เอ่อ เมื่อกี้ผม อ่าเพิ่งโดนกินไปนะครับ แล้วผมก็เกิดใหม่มาแบบเป็นหนูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำงานเดินไปที่เอ่อที่เดิม ซึ่งไม่มีหมออยู่เลยนะครับผมว่าเพราะว่าโรงพยาบาลนี้มันไม่ใช่โรงพยาบาลปกติแล้วล่ะ เพราะว่าผมปวดปวดหัวแบบไม่ไม่ร้ายแรงมากนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อชีสก่อนนะครับ
อ่ะ
ไปซื้อชีสก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาที่อ่าหน้าอ่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ complete task ได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวว่าผมจะมาซื้อชีสนะครับ เดี๋ยวผมหาชีสก่อน ชีสอยู่ไหนเอ่ย อุ้ยคุณมีเลด้วย น่าอร่อย ผมผมหาชีสด้วยผม มันไม่มีชีสท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โห ร้านแย่ แบบอ่า ให้คะแนนไปเลยศูนย์จุดห้าดาวนะครับ ให้คะแนนไปเลยศูนย์จุดห้าดาว น้อยมาก ตอนตอนนี้นะครับ อ่า ผมก็ อ่ากำลังจะมาที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้ผมรู้สึกปวดหัวแบบอาการหนักมาก ซึ่ง อ่า ไม่มีคนเลย เดี๋ยวผมจะนั่งรอคนก็แล้วกันนะครับ ผมจะรอตรงนี้เลย
Two thousand years later.
แล้วก็ดรเดวิดครับผมเราเจอกันอีกแล้วนะครับดรเดวิดไม่ทราบว่าคุณรักษาให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่
ไม่คุณ คุณต้องรักษาให้ผมเดี๋ยวคุณเป็นหมอนะคุณ เนี่ยมันก็มี อ่ามิกกี้เมาส์แบบบ้าคลั่งรอผมอยู่ข้างหลังเนี่ย คุณก็รักษาผมหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่มันเป็น เด็กสมาธิสั้นรอรอกันหน่อย
ไม่ผมผมปวดหัว หมอผมจะตายแล้ว
อ่ะงั้นก็ได้ตามมา
โอ้
ตามมา
หัวผมจะระเบิดเดี๋ยวแล้วเนี่ย
สงสัยต้องผ่าตัดสมองแหละ
คุณจะพาผมไปไหนเนี่ยหมอ
เดินตามมา เข้าไป
หมอนี่มันอันนี้มันห้องอะไรเนี่ยหมอ
เข้าไปแล้วนอนรอก่อน อ่ะเงียบ
อ้าว
ๆเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง
แล้วหมอก็ทิ้งผมให้อยู่คนเดียวเลย เฮ้ยหมอเขากลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนว่าหมอเขากลับมาแล้วนะครับ ก็ อ่าผมก็จะรอหมอมารักษาผมเลยนะคะเพราะว่าหมอนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ตอนนี้หมอจะทำอะไรอยู่ไม่รู้ แล้วก็อ่า อย่าไปสนใจเสียงแจ้งเตือน Discord ผมนะครับผมผมปิดไม่เป็นนะ
อุณหภูมิสามแสนปกติ
ฮะสามแสนท่านผู้ชมครับผมว่าผมต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะท่านผู้ชม
โอเค หัวใจเต้นเร็วปกติ
เฮ้ยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกินอาหารห้าหมู่กันเลยนะครับ
ปกติ
อันนี้ก็คือเราต้องกินแฟตให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่ละ ท่านผู้ชมครับมันมีซอมบี้มาทุบกระจกโรงพยาบาล มันมาซอมบี้มาจ้องมองผมอยู่เหมือนมันอยากกินผมอ่ะท่านผู้ชมทำไงดี
น่าก็ เศษ
ผมเป็นหนู Help I can see อ๋อเขาตาบอดครับ เอ้าไปนู่นละ ท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วล่ะผมเป็นหนูอะ ท่านผู้ชมครับผมว่าผม
สิ่ง
ผมว่าผมน่าจะไม่รอดกลับไปแล้วเหรอครั่บท่านผู้ชมครับ
ที อันดับแรกต้องจัดยาสลบก่อน ที่จะผ่าตัดสินะ
I think this is a toy หมอครับ มันมีคนถือปืนอยู่หน้า หน้าห้องแล้วครับ แล้วมันก็คิดว่ามันเป็นของเล่นครับ
มาแม่อ้ายมาแม่
หมอมันยิงปืนรัวๆเลย
มาแม่ มาแม่
หมอเขาตาบอดนะ เขาคิดว่าปืนเป็นของเล่นเฉยๆหมอ
น่าอันนี้ก็ของเล่นเหมือนกันแค่ออกมาเป็นกระสุน
เนี่ยเห็นว่า I think it's a toy เนี่ย
จริง อันดับแรกยัดยาก่อนยัดยา
หมอยาอยา
ยา
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอ่าด็อกเตอร์เดวิดเขายิงปืนใส่ผม
อืมยิงแขนมันควรสลบนี่อืม
ตอนนี้ผม ผมก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อ่าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าเพื่อเป็นอ่าตังทำทำบุญให้ผมตอนที่ผมตายแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไปแม่ เอาไปแม่ รอดูไลฟ์ ไปแม่